เอาครับ นี่คือไดมอนด์นะครับ เคยเห็นบ่ครับ เคยเห็นหมากินข้าวโพดบ่ หมามังสวิรัตินะครับ บ่เคยเห็นมาเบิ่งอยู่นี่นะครับ บ้านครัวครูต่อยนะครับ มาเบิ่งหมากินมังสวิรัติครับ กินข้าวโพดครับ เนี่ยครับ ข้าวโพดมันข้าวโพดธรรมดาเด้อครับ ข้าวโพดกินดิบต่างหากนะครับ แต่นี่ผมต้มมาแล้วครับ เบิ่งครับ เคยเห็นบ่บ้านเมือง หมากินผักกินผลไม้ พวกเจ้ามาเบิ่งเด้อ บ่เคยเห็นนะ อยู่บ้านครัวครูต่อยเด้อเนี่ย บ้านหนองหว้า มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง นะครับ กินอย่างแซ่บเลยครับ เบิ่งมันน่ะ เสียงยำดังจ้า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  เบิ่ง เคยเห็นบ่พวกเจ้า มาเบิ่งเด้อ หมากินผลไม้ครับ ผลไม้น่ะเป็นผลไม้ที่แปลกอีกต่างหากด้วยครับ ข้าวโพดครับ ข้าวโพดหวานเหลืองครับ 1351 ของดอกเตอร์ทวีศักดิ์ พูดเลย บ่แม่นว่าหมาบ่แดกนะครับ หมากินครับเนี่ย เคยเห็นบ่ครับ เคยเห็นหมากินข้าวโพดบ่ พวกเจ้าเบิ่ง <laughs> แซ่บบ่ม่อน โอ้ย คือเลียปากวะ แซ่บหลายติ <laughs> พูดแล้วครับ พูดแล้วครับ นั่นแหละครับ พูดแล้วครับ แซ่บหลายครับ รวบ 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 ว่าซั่นวะ <laughs> โอ้ แซ่บคักครับ แซ่บครับ แซ่บ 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 เคยเห็นบ่ครับ ข้าวโพดหมากินครับ คนก็กินครับ คนขายหมากินครับ <laughs> โอ้ย แซ่บหลายว่าซั่นครับ เอ้ย นั่นแหละครับ แซ่บคักครับ โอ้ ครับ เคยเห็นบ่ บ่เคยเห็นมาเบิ่งนะครับ หมากินข้าวโพด ของแท้แน่นอน <laughs> โอ้ สุดยอดครับ โอ้ยครับ นั่นแหละครับ แม่ครัวใหญ่ครับ ผู้ต้มข้าวโพดให้หมากินครับ มอนแซ่บบ่มอน มอนเอ้ย เบิ่งมอน เบิ่งกล้องดู เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง เร็ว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 มอน